ท่านเกรียงครับวันนี้มารายงานตัวเราบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ ดีครับ ได้รับการต้อนรับ อย่างอบอุ่นนะครับ จากทั้งเจ้าหน้าที่รัฐสภาและก็ สื่อมวลชน โดยเฉพาะสื่อมวลชนครับ ขอบคุณมากครับ
มีการมองกันว่าท่านอาจจะเป็นตัวเต็งประธานวุฒิสภาด้วย
ก็มีมุมมองอย่างนั้นตามสื่อนะครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ย ตั้งใจที่จะทำหน้าที่ ในเรื่องของการ ดูแล แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะว่าเรา มีประสบการณ์ และก็คิดว่าตัวเองมีองค์ความรู้ในการที่จะ ก้าวเข้ามาสู่การ ดำเนินการในตรงนี้มากกว่านะครับ
ถ้าหากได้รับเลือกจริงๆแล้วพร้อมจะทำหน้าที่ไหมคะประธานหรือรองประธานอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าเอาให้ถึงเวลานั้นทุกคนต้องพร้อมหมดแหละครับ ไม่ใช่เพราะผม ไม่ว่าสมาชิกท่านใดทั้งสองร้อยคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ในการที่จะ ถูกเลือก หรือถูกเสนอชื่อเป็นเป็น ประธานวุฒิ สมาชิกวุฒิสภาครับ เพราะว่า ทุกคนมีประสบการณ์ทุกคนมีองค์ความรู้ ทุกคนมีความเหมาะสมครับ เพียงแต่ว่าผมถูกสื่อนำเสนอมากไปหน่อยแค่นั้นเอง
ลำบากใจไหมครับท่านว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านเนี่ยมีความใกล้ชิดกับพรรคการเมืองมาก่อน
อ๋อผมไม่ได้ใกล้ชิดกับพรรคการเมือง ผมไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคการเมือง เป็นเพียงแต่ว่าผมเป็นเพื่อนสนิทของท่านอนุทิน นะครับ ตั้งแต่เรียนศึกษาวปอ ท่านจะเห็นว่าตอนที่ผมประสบอุบัติเหตุท่าน อนุทินท่านก็รีบลงไปดูแลนะครับ เรื่องของ การดำเนินการทางการแพทย์นะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นแม่ทัพภาคที่สี่อยู่ เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคตกที่ สงขลานะครับ
คุณอนุทินได้ให้คำแนะนำไหมคะตั้งแต่การสมัครเป็นสวอะค่ะ
ไม่ได้ให้คำแนะนำใดครับ ผมไปลาออกท่านยังไม่ทราบเลยครับ ท่านตกใจนะครับ เรื่องจริงคือท่านตกใจว่าพี่เอาแน่เหรอ บอกใช่ เอาแน่นะก็ลองดูนะครับ ผมบอกท่านว่าผมอยากจะ มาทำหน้าที่ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ด้วยด้วยประสบการณ์ และก็ด้วยองค์ความรู้ ซึ่งผมตั้งแต่เป็น เด็กๆนะครับ เป็นผู้ขับหมวดปืนเล็กยันกระทั่งเป็นแม่ทัพภาคที่สี่สูงสุดในองค์กรผู้นำนอกเหนือจากเป็น หน้าที่ในการ ดำเนินการแก้ไขปัญหาตรงนั้นในฐานะแม่ทัพภาคที่สี่และผมยังเป็น เลขานะเลขาคณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้สองคณะด้วยกันนะครับ
หลังจากได้เป็นสวแล้วได้คุยกับคุณอนุทินไหมอะคะ
ด้วยเหตุการณ์เนี้ยค่ะทำให้
อะไรนะครับ
หลังจากได้เป็นสวแล้วได้ได้พูดคุยกันอีกครั้งไหมอะคะ
เอาพบปะกันครับพูดคุยกันอยู่เสมอครับท่านลงไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็ให้คำแนะนำแล้วก็ติดตามท่านไปบางเวลาที่มีโอกาสนะครับ ซึ่งคำแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งในฐานะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในโอกาสต่อไปถ้าท่านศึกษายุทธศาสตร์ชาติ ในปี เจ็ดสิบ ทหารจะต้องถอนถอยตัวออกมาเพื่อที่จะส่งมอบพื้นที่ ให้กับ ภาคส่วนต่างๆที่มีหน้าที่รับผิดชอบในแต่แต่ละเรื่องต่อไป อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ เราอยากจะให้เป็นภาพอย่างนั้นเป็นไปตามยุทธศาสตร์นะครับ
ด้วยเหตุนี้ค่ะทำให้หลายคนวิเคราะห์ว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนจากสวสายสีน้ำเงิน
โอ้โหไม่ครับ ไม่ครับเพราะว่าที่ท่านว่าผมเป็นสวสายสีน้ำเงินผมสีน้ำเงินเข้ม นะครับผมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์เทิดทูนด้วยชีวิตครับ
จนถึงตอนนี้มีการยกโทรศัพท์หาไหมครับว่าทาบทามเป็นประธานวุฒิอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีใครทาบทามผมเลยครับมีแต่สื่อนี่แหละครับขอบคุณมากที่สื่อไว้วางใจนะครับ
เห็นเห็นหลังบ้านคุยกันเขาคุยมีการคุยกันบางคนมีการคุยกันอะไรเงี้ยครับมีมีติดต่อมาบ้างไหมครับ
หลังบ้านผมไม่มีใครติดต่อเลยครับ
ยังว่าง
ยังว่างอยู่
กระแสวิจารณ์ที่สภานี้ถูกเรียกว่าเป็นสภาวิชาชีพท่านคิดไงครับ
ก็ มันก็ไม่ไม่ไม่นอกเหนือความคาดหมายนะครับสภาวิชาชีพเพราะว่า เขากำหนดให้กลุ่มอาชีพต้องยี่สิบกลุ่มใช่ไหมครับก็ถือว่ายี่สิบกลุ่มยี่สิบอาชีพซึ่งซึ่งมันมีบริบทในแต่ละกลุ่มอยู่ว่ามีความถนัดเชิงอาชีพในในในแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างนะครับศิลปะวัฒนธรรมการกีฬานะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นทั้งสองร้อยคนที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาในโอกาสนี้เนี่ย ก็ถือว่าทุกคนเป็นผู้แทนของกลุ่มอาชีพนะครับ
เรื่องข้อครหากติกาการเลือกสวในครั้งนี้อาจจะมีการถูกโจมตีกันมาเยอะมาก ความเป็นไปได้ในการแก้ไขกฎระเบียบในการเลือกครั้งหน้านี่เป็นเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ก็เป็นมุมมองมุมมองของแต่ละฝากฝ่ายนะครับความเห็นต่างเกิดขึ้นได้เราก็ต้องยอมรับฟังความเห็นต่างนะครับว่า เมื่อมีข้อท้วงติงเมื่อมีความเห็นต่างในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับส่วนจะแก้หรือไม่แก้ก็ว่ากันด้วยเสียงส่วนใหญ่นะครับซึ่งซึ่งเป็นโอกาสต่อไปว่าจะดำเนินการกันอย่างไรก็แล้วแต่มวลหมู่สมาชิกทั้งหลายนะครับมีความคิดเห็นอย่างไร
เหมือนมีคนวิจารณ์ว่าสวชุดนี้มีการตั้งกลุ่มก๊วนอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะอาจจะกังวลเรื่องแรก
ก็ผมเห็นมีกลุ่มทุกกลุ่มทุกกวน อ่ะจริงๆไหมครับมีทุกกลุ่มทุกกวนแหละครับ ผมผมก็ไม่ทราบมันมีกลุ่มกวนใดบ้างแต่ว่าผมก็ถือว่าจากที่ที่ ติดตามทางสื่อก็มีทุกกลุ่มทุกกวนกลุ่มนั้นกวนนั้นกลุ่มอิสระกวนนั้นกวนนี้อะไรต่างๆเหล่านี้ คือในในสังคมเรานะครับย่อมมีคนที่รักชอบกันแล้วก็ไปอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนดูสิครับใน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 ไลน์ของเราเนี่ยเราก็มีกลุ่มนะครับนักข่าวมีกลุ่มไหมครับในไลน์กลุ่มนักข่าวมีไหมครับก็มีเหมือนกันครับ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกลุ่มเรื่องก้อนเนี่ยปกติธรรมดาของสังคมครับ
ตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องของการเสนอผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาแล้วอะค่ะท่านทั้งเรื่องของรถยนต์เรื่องของเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีจริงไหมอะคะ
ผม ไม่ได้รับการทาบทามติดต่อเลยครับเรื่องพวกนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับด้วยความยินดีนะครับขอบคุณมากครับมีสิ่งใดที่ให้ผมรับใช้มีสิ่งใดที่อยากท้วงติงนะครับแนะนำเชิญนะครับขอบคุณมากครับอันที่อันอันที่ฮอตกเนี่ยครับปวเรศครับ
อันนี้อันนี้ ยกยกขึ้นขึ้น
กริ่งปวเรศปีสามสิบนะครับที่ ในหลวงรัชกาลที่
อันนี้ที่ฮอตก
ที่ฮอตกครับและนี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดครับ อ่า
ท่านขอบคุณค่ะ
ปู่ทวด ก็หลวงปู่ทวดปกติธรรมดาอยู่แล้วครับนะ
ได้เป็น
ไม่ใช่นะครับ ถ้าถ้าสวหลวงปู่ทวดต้องเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ห้อยคอรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์
แต่ก็มีใช่ไหมคะ
ท่านคิดว่าได้เป็นสวเพราะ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 
ผมว่าผม มี เอฟ ซี เยอะสักหน่อยนะ <laughs> อันนี้เข้าข้างตัวเองนะครับ
ไม่ไม่ได้มูใช่ไหมครับท่าน
ไม่ได้โมไม่ได้โมไม่ได้โม
อันนี้อันนี้คือเรื่องแคล้วคลาดอย่างเดียวใช่ไหมคะที่ใส่
อ่า
พระกิ่งปวเรศหลวงปู่ทวดแล้วอีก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 องค์หนึ่งอะไรคะสามองค์
ผมเป็นเป็นเป็น อ่าเป็นหลวงหลวง หลวงพ่อสุดครับ
หลวงพ่อสุด
เป็นพระที่
หลวงพ่อสุดนี่วัดไหน
ของจังหวัดสุราษฎร์ครับวัดหนองหวายหลวงพ่อสุด
หลวงพ่อสุด วัดหนองหวายสุราษฎร์ธานี
แล้วก็ผมที่ที่ใส่อยู่ตอนนั้นก็มีอ่าไข่วัดเจดีย์ เอ่อ
นคร
ครับนครศรีธรรมราชหลวงพ่อ พัดของสุราษฎร์ธานีนะครับ สมเด็จ
ไหนบอกไม่มูเขาทำไมเยอะจัง
รัชกาลที่เก้าเยอะแยะไปหมดครับมีคนให้มาเยอะแยะหมดเยอะแยะหมดครับ
หลวงพ่อพัด
ที่บ้านนี่ เต็มไปหมดเลยครับ
แสดงว่าเป็นคนสายมูใช่ไหมคะ
ไม่มูครับแต่ว่าเรา ผมเกิดจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ส่วนใหญ่
แหล่งแหล่งธรรมะครับ แหล่งธรรมะ
ไม่มูแต่มีคนให้มา
อะไรครับ
มีแบ่งเหรอ
มีแบ่งนะครับ เยอะเลยครับเยอะเลยเยอะเลยแต่ว่าทุกองค์แท้หมดครับทำด้วยมือ ครับ ไม่ไม่ผ่านพิธีมาพระนี่ก็มี พิธีกรรมดี มวลสารดีแล้วก็เจตนารมณ์ดีก็โอเคขึ้นห้อยคอได้หมด ครับ วันนี้ไม่ได้เอามาครับ
องค์ไหนติดตัวบ่อย
ที่สามองค์นี้ครับติดตัว
อันนี้ติดตัวตลอดเวลา
แต่ ครับครับ เวลาเดินทางครับแต่เวลาขึ้นฮอนี่ วันนั้นลืมจริงๆคือที่ฮอตกลืมท่องอิติปิโส อ่ะจริงๆนะครับจริงๆทุกวันเนี่ยเวลาขึ้นฮอว่าท่องอิติปิโสไป
แสดงว่าก่อนจะไปเลือกสวก็ท่องอิติปิโส
จนกระทั่งหลับไป แต่วันนั้นเห็นระยะทางมันไม่ไกลนักก็เลยลืมท่อง
แล้ววันเลือกสว ได้ท่องไหมคะ
ฮะ
วันเลือกสวได้ท่องไหมคะ
ไม่ต้องท่องเลยครับ
ต้องท่องไม่ได้ท่องใช่ไหมคะ
อ๋ออิติปิโสผมท่องประจำอยู่แล้วครับฮะท่องท่องไปเรื่อยๆเวลาเผลอนั่งอยากหลับก็ท่องไปเรื่อย ท่องแล้วหลับเลยครับหลับไปเคลิ้มหลับ ท่องเวลานั่งโอ้ยนั่งตั้งแต่กี่โมงอะครับ ตั้งแต่แปดโมง ยันตีสี่นะครับผมสุดยอดครับ ท่องไปหลายบททีเดียวหลายรอบทีเดียว ครับก็นั่งคิดดูสิผมคือตรงเนี้ยตอนตอนนี้สภาพของของอ่า ที่หอตกก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะที่ขายังชาอยู่ที่ที่ก้นเนี่ยก็เส้นประสาทก็ยังยัง ยังชาอยู่ แล้วก็ตอนนั้นตรงนี้หมดนะครับตอนนี้มีไทเทเนียมอยู่แผ่นหนึ่งแล้วก็น็อตสองตัว ตอนนั้นซี่โครงหกซี่ ไอ ซี ยู ห้าวัน ก็ไม่น่ารอด <laughs> แต่ก็คงคงคงมีกรรมเยอะเลยต้องชดใช้กรรมกันต่อไป ครับก็ก็ รอดชีวิตมาได้ก็ถือว่าเป็นบุญ แต่ว่ายังมีกรรมบังอยู่ โชว์อะไรครับ โอ้นี่ถ้ารู้ว่าโชว์ผมเอาใส่มาเต็มยศเลย
ยกยกยกสูงเลยโอเคครับสูงสูงเลยครับ
พ้นไมค์นิดนึงได้ไหมคะพอดีว่าไมค์บัง
อ้าวไม่ฟังอ่ะ เออนี่ชอบพระชอบสร้อยหรือชอบผม ยังไม่เห็นอีกเหรอโอเค
ขอได้ไหมขอเลยดีกว่า
ครับ พระกริ่งปวเรศนะครับ ปีสามสิบของที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า อ่าใช่ใช่แล้วที่สำคัญผมมีเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งวันนี้ไม่ได้เอามา เป็นเหรียญ ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี เก้า ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ